อ่าหมอปลาครับทำอะไรอยู่ ทำ ทำอะไรอยู่ครับหมอปลา
โอ้ โอ้ไปกินข้าวก่อนไป ฮะ
<laughs> รออยู่ฮะรอคิวอยู่ฮะ
เอ่อทำอะไรเหรอ
ครับผม
วันนี้ผัดต้มยำช้างกับผัดเผ็ดแมวดำแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้อย่าแดก จบ
<laughs> สุดยอดสุดยอดวันนี้ต้องอร่อยแน่เลย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
<laughs> นี่ครับผมนี่คือบรรยากาศนะฮะ สถานที่ถ่ายแอมเทม เอ็ม วี นะครับมีร้านกาแฟด้วยนะครับผม อันนี้พระเอกของเราอร่อยไหม อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
<laughs> นี่นะครับ แดดจ้าเลย นี่สถานที่ เอ็ม ถ่าย เอ็ม วี นะครับวันนี้อยู่บ้านหมอปลานะฮะ นี่ เดี๋ยวสักครู่ก็ จะได้ชมนะครับผมเบื้องหลังถ่ายทำ เอ็ม วี ของหมอปลานะครับผมจะเป็นยังไงนั้นวันนี้เราจะมีใครมาร่วมใน เอ็ม วี นะครับผม ก็ติดตามได้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอไปทานข้าวก่อนทานข้าวไม่ทานข้าว